ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าการเรียนของเราเนี่ยยากนะพี่มีวิธีง่ายๆเลยหนึ่งวิธี เอาไปทำปุ๊บเนี่ย เก่งปั๊บเลย แต่ต้องทำนะถ้าทำปุ๊บเก่งปั๊บแต่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็มันก็จะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรียนบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง คือการที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันก็คือมันก็รู้เรื่องอะนะมันก็จำได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราวิธีนี้ไปใช้เนี่ยเก่งเลยมีตัวอย่างเด็กที่เก่งด้วยวิธีนี้มาหลายคนแล้วเนาะบางคนบอกว่าโอ้พี่หนุ่มพูดมาซะดูใหญ่โตนะผมรู้อยู่แล้วพี่หนุ่มจะพูดอะไรอะวิธีทำให้เด็กเก่ง รู้อยู่แล้วใช่ไหม วิธีนั้นก็คือ คือ อ่านหนังสือทบทวน โอ้แพรวาบอกว่าโธ่นึกว่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่ไหนได้ เรื่องเดิม ใช่นิม ไม่จะเป็นเรื่อง
มัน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 ก็แล้วแต่เทคนิคด้วยครับว่าอ่านยังไง มันมีหลายเทคนิค
ใช่ แต่การที่กลับไปทบทวนเนี่ยคุณเก่งแน่นอนอ่ะไม่ว่าจะทบทวนด้วยรูปแบบไหนจริงไหมนิมขอให้ทบทวนอ่ะ
จริงครับ
เออ ตอนนี้ พวกเรารู้ใช่ไหมว่าการเรียนหนังสือให้เก่งเรียนด้วยวิธีไหนบ้างรู้ไหม เนี่ยเรียนหนังสือมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเรียนหนังสือแบบไหนให้เก่ง รู้หรือไม่รู้ รู้หรือไม่รู้
รู้รู้รู้บ้างครับ
รู้ รู้มั่นใจว่ารู้เรียนหนังสือยังไงให้เก่ง แต่ทำไม คะแนนยังไม่มากพอเพราะ เรารู้แต่เราไม่ได้ ทำ นะพี่ให้เทคนิคเรื่องของการ อ่านหนังสือทบทวนเนี่ย นะไปเยอะมากบ่อยมาก นะแต่พอเราบางคนก็จะบอกว่าผมไม่มีเวลาครับหนูไม่มีเวลาค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการไม่มีเวลา แต่มันเป็นเรื่องของการไม่มีใจ โอ้โห โดนคำนี้ การไม่มีใจอยากทบทวน ถูกป่ะ เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีใจทบทวน นะเริ่มกลับมาทบทวนเริ่มมาให้ความสนใจเรื่องการทบทวน ตอนนี้คะแนนบางคนเด็กบางคนเนี่ยโอ้โหขึ้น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 เลย เห็นไหมบางคนบอกอ๋ออย่างนี้นี่เองที่พี่หนุ่มบอกว่าให้มาทบทวน โอ้โหรู้อย่างนี้นี่คือทำตั้งแต่แรกดีกว่าบางคนเริ่มเห็นผลแล้ว บางคนเริ่มเริ่มเชื่อแล้วเชื่อเพราะอะไรเชื่อเพราะลงมือทำ งั้นใครที่ยังไม่เชื่อ ลองไปทำดูก่อนนะแล้วจะเข้าใจในสิ่งที่พี่พูด โอเคว่าถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ อะไรว่าเรียนพี่หนุ่มมาทำไมไม่เห็นเก่งเลยเอ้าก็แผนหนึ่งสองสามสี่พี่บอกไปแล้ว ทำมาได้แค่หนึ่งอ่ะอย่างเงี้ย ยังไปไม่สุดอ่ะ นะแผนขั้นต่อไปยังไม่ได้ไปมันก็ยังไม่เก่ง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะ วันนี้นะเน้นเลยนะ เรื่องเทคนิคการทำให้ ผลการเรียนดีขึ้นเรียนเก่งเก่งขึ้นคือการกลับไปทบทวนเนื้อหาการเรียน เดี๋ยวที่น้องบอกว่าทบทวนยังไงให้เก่งเดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้ โอเคป่ะทบทวนแล้วว่าแต่ว่าทบทวนยังไงให้เก่งเดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้